สวัสดีค่ะこんにちはวันนี้จะมาคุยเรื่อง shukatsu นะคะ shukatsu ย่อมาจาก 就職活動ความหมายคือกิจกรรมการดำเนินการหางานเองค่ะ ระบบการหางานของที่ญี่ปุ่นตอนเรียนมหาวิทยาลัยการสมัครงานที่ญี่ปุ่นจะเริ่มขึ้นตอนอยู่ปี 3 ค่ะ นักศึกษาญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะค่ะจะเก็บข้อมูลเตรียมตัวสอบ และเริ่มเข้าฟังสัมมนาไปสัมภาษณ์งาน หรือหางานบริษัทที่เราสนใจค่ะ กฎนี้ไม่ใช่เป็นกฎตายตัวนะคะ บางคนก็ทำงานที่ตัวเองฝึกไปเลยค่ะ หลักๆก็คือดูว่าตัวเองอยากทำงานด้านไหน แล้วก็เหมือนเขียนโปรไฟล์ประวัติของตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วหาบริษัทที่เราสนใจ ดูว่าเหมือนตัวเองมีคุณสมบัติตรงกับที่เขาเหมือนรับหรือเปล่า เตรียมตัวสอบเข้าบริษัท บางบริษัทจะมีข้อสอบเฉพาะของเขาด้วย ไปฟังและสอบถามรุ่นพี่ที่ทำงานในบริษัทที่ตัวเองสนใจค่ะ ไปฟังสัมมนาของบริษัทนั้นเหมือนเขาจะมีช่วงเวลาที่บริษัทเขาเปิดรับ เหมือนช่วงเวลาเปิดรับสมัครงาน แล้วก็บริษัทก็จะจัดสัมมนาเหมือนให้นักศึกษาไปฟัง ส่งใบสมัครไม่ได้ส่งที่เดียวแล้วจะได้นะคะ บางคนส่งเป็นร้อยที่เลยค่ะ เพื่อนคนญี่ปุ่นของอาสกะก็ส่งเป็นร้อย แล้วก็สัมภาษณ์ไป ตกไป ตกแล้วตกอีกค่ะ คือบริษัทที่ญี่ปุ่นเขาหาคนเข้างานเป็นช่วงๆ แต่เปิดรับเด็กจบใหม่ หรือคนที่มีประสบการณ์งานพร้อมกัน หรือว่าบางทีก็จัดแยก เพราะฉะนั้นเหมือนคู่แข่งจะเยอะมากค่ะ สมัยนี้ไม่ใช่คนญี่ปุ่นอย่างเดียวด้วย มีชาวต่างชาติเข้ามาสัมภาษณ์แข่งกันอีกค่ะ การสอบสัมภาษณ์นะคะอาจมีหลายรอบขึ้นอยู่กับความใหญ่ของบริษัทนั้นค่ะ อาสกะได้ทำเหมือนเข้าไปทำข้อสอบของบริษัท แล้วก็ได้สัมภาษณ์ต่อไปเหมือนมีหลายรอบมากจริงๆค่ะ แล้วก็เหมือนสัมภาษณ์รอบสุดท้ายเหมือนเขาจะเรียกว่า 最終面接เสร็จแล้วก็คือรอคำตอบ 通知待ちนะคะ เขาก็จะตอบกลับมาว่ารับหรือไม่รับค่ะ บางคนได้คำตอบว่าไม่รับหลายรอบมาก ก็คือถึงขั้นเครียดกันเลยอะค่ะ ได้ตอบรับว่ารับเข้าทำงานก็คือ内定通知をもらうแล้วถึงตอบกลับไปที่บริษัทว่าสนใจเข้าหรือไม่เข้า บางคนได้ผลว่ารับเข้าทำงานหลายที่ ก็ต้องมาตัดสินใจอีกว่าจะเข้าบริษัทไหนก็ดีค่ะ จะได้ก่อนที่จะจบการศึกษาคือต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็เข้าร่วมพิธีเหมือนเข้าบริษัทก็คือเหมือนเป็นแบบปฐมนิเทศเหรอคะ แล้วก็หลังจากนั้นเหมือน ASUKA มันได้มีประสบการณ์หางานที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็คือ ASUKA หางานที่ญี่ปุ่นหลังจบการศึกษาที่ไทย ก็คือหลังช่วงมิถุนายนค่ะ บอกได้เลยว่าคือสมัครช้า เพราะว่ามันเป็นปีที่ 4 แล้วก็มิถุนาด้วย แต่ดีที่บริษัทที่สนใจยังเปิดรับสมัครช่วงนั้นค่ะ ได้ลองยื่นไปบริษัทอสังหาริมทรัพย์ 2 แห่ง บริษัทเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีนะคะ บริษัทแฟชั่นรีเทล แล้วก็บริษัทค้าปลีกค่ะ มีข้อสอบเขียนสัมเหมือนก่อนสัมภาษณ์ทุกที่เลยค่ะ คือสัมภาษณ์มากสุดก็คือ 4 รอบ ได้คำตอบว่าไม่รับ คืออันนั้นคือเศร้าและร้องไห้มาก ตอนสัมภาษณ์ที่บริษัทอสังหาค่ะ ได้เจอกับชาวต่างชาติที่อยู่ญี่ปุ่นจนได้สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ คือรู้สึกว่าการแข่งขันสูง และเป็นประสบการณ์ที่เครียดมาก คือเครียดในการหางาน และเหมือนไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยญี่ปุ่นเลยไม่รู้ว่าต้องไปปรึกษาหางานกับใครที่ไหนดีอะไรเงี้ย ASUKA ก็เลยเหมือนไปปรึกษาที่ Hello work คือ Hello work เป็นตัวกลางหางานของรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ เขาจะตั้งอยู่ทุกเขต สามารถใช้บริการสัมมนาและระบบฝึกงานและมีการสอนวิธีเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ค่ะ แต่ข้อเสียคือแนะนำงานจากบริษัทที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลเอาไว้ อาจไม่มีบริษัทที่เราเหมือนต้องการเข้าไปสมัครอะค่ะ คือตอนที่ ASUKA ไปปรึกษาดีที่เหมือนเจ้าหน้าที่เหมือนให้คำแนะนำกับคำปรึกษาได้ดี คือแนะนำงานที่ตรงกับความสามารถของ ASUKA ค่ะ เลยเหมือนได้มีโอกาสเหมือนเข้าทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นที่สนใจ แล้วก็ตรงกับความสามารถพอดี คือタイと日本の2つの国に住んで分かったことなんですが、タイと日本の就活は全然違います。日本の場合は卒業する前に半年から1年かけて就活で内定を取りますが、3月に卒業して4月から仕事を始める流れです。しかし、タイでは就活という習慣がなく、ほとんどの人は卒業後が、卒業直前に仕事を探します。私のタイ人の友人は卒業後に、卒業記念旅行に行ってから、仕事探しを開始する子が多かったです。仕事が決まれば希望入社時期に仕事開始します。例えば5月に卒業して、卒業旅行後に仕事を探して、で内定もらってから、いつ始められるかっていう話になって、でその後に3ヶ月の試用期間を経て、正社員になります。
タイ人は転職が多く、自分の希望を持っていて仕事が合わないと感じると新しい仕事にチャレンジされます。日本のように厳しい競争での就職活動が少ないというかないのかな。転職のしやすい環境になっているのではないかと考えています。ค่ะ あとタイ語と日本語の単語の説明ですね。ค่ะก็คือการ何々すること動詞を名詞化ค่ะหา探すงาน仕事สัมภาษณ์面接สุดท้าย最終最後ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ฝากกดถูกใจ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ最後まで見てくださりありがとうございます。チャンネル登録、Subscribe、高評価の Like よろしくお願いいたします。ค่ะ ขอบคุณค่ะ。